สวัสดีครับพวกเราครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ศูนย์ควบคุมน้ำท่วมที่ดินแดงหรือกทมสองนะ โอ้โห กลับมาจากบ้านก็ น้ำท่วมเพชรบุรีนะทั้งเกือบทั้งสายนะ ก็เตรียมลุยเต็มที่แต่ว่าเดี๋ยวมาฟังสถานการณ์ก่อนครับอ่ะเดี๋ยวให้พี่เขาช่วย อธิบายหน่อย พี่ชื่ออะไรนะครับพี่
ครับผมสมจิตคเนวันครับ
พูดดังนะ
ผมสมจิตคเนวันครับ
เอออยู่เป็นตำแหน่งอะไรนะ
เจ้าที่ศูนย์ควบคุมระบบป้องกันน้ำท่วมครับ
ครับ นี่เรียกว่าชุดแกลุยเตรียมลุยน้ำท่วมเต็มที่เนี่ย
ครับผม
เห็นชุดนี้ก็มั่นใจขึ้นเยอะเลยอ่ะสภาพเป็นไงครับฝนตกหนักเลยเนี่ย
ฝนตกหนักครับตั้งแต่ทุ่มหนึ่งแล้วครับ กลุ่มฝนโดย
นี่ทั้งทั้งกรุงเทพเลยเนี่ย
ทั้งเทพครับกลุ่มฝนโดยทั่วไปเนี่ย ตั้งแต่ทุ่มหนึ่งแล้วไม่เคลื่อนตัวไปไหนเลยครับ
อ้อยอิงอยู่เนี่ย
ก็อีกอยู่นี่ครับวนไปวนมาจริงๆกลุ่มฝนเข้ามาหลายกลุ่มนะจากตะวันตกบ้างข้างบนบ้าง
โอ้นี่กลุ่มที่ใหญ่เนี่ยนครนครปฐมเนี่ย
ครับผมอันนี้ อันนี้เติมมาครับเติมมา
ดูเดี๋ยวนะเข้ามาอีกไหมเนี่ยก้อนเนี้ย
อ่า ดูดูมุมกว้างครับก็เป็นประมาณนั้นนะครับมุมกว้าง
อันนี้อันนี้คือมุมกว้างนะอันนี้
นี่ครับ โซนนี้ฮะที่อยู่ทาง นครปฐมครับ
แล้วผมไม่มีก้อนหนึ่งเลย
ครับผมคือจริงๆใช่ครับ
นี่อันนี้ตัวกรุงเทพอยู่นี้ อันนี้นครปฐม
อ่าจริงๆ อ่าทั้งหมดนี้เป็นกลุ่มเดียวนะฮะแต่มันลักษณะกระจาย
นะ กระจาย
กระจายแล้วก็กลุ่มฝนไม่เคลื่อนตัว
ไม่เคลื่อนตัวเลย
ไม่เคลื่อนตัววนไปวนมาอยู่ลักษณะนี้ครับ
ครับ
ก่อนหน้านี้ ก่อน ทุ่มหนึ่งเนี่ยกรุงเทพไม่มีฝนครับ
แล้วก่อนทุ่มหนึ่งไม่มีเลยใช่ไหมเออ
ไม่มีแต่มีรอบนอกก็คือกลุ่มเหล่านี้เคลื่อนตัวเข้ามา
อ๋อ ใช่ผมก็กลับบ้านไปก็
นะครับ
โอ้ยพอถึงบ้านพวกหัวฟ้าเผลอเผลอหลับไปในรถไง
นะครับ
ตื่นมาที่เฮ้ยถึงบ้านแล้วเอา ฟ้ารั่วเลยครับเลยรีบออกมานี่อืม
ก็เลย ปัจจุบันก็เลยตั้งแต่ตอนทุ่มหนึ่งจนถึงตอนนี้นะ
อันนี้ก็สองสองชั่วโมงกว่า
ครับผม
ก็ยังไม่ไปไหน
ก็ยังไม่ไปไหนก็ยังอยู่
และยังมีอีกก้อนหนึ่งอาจจะมาเสริมจากฝั่งนครปฐมด้วย
อาจจะเสริมนะครับอันนี้อยู่แถวนนทบุรีนะครับ
อ๋อนนทบุรีเหรอ
นี่นี่นนทบุรีครับ
อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่พุทธมณฑลอันนี้
ครับผม
พุทธมณฑลบางใหญ่
ใช่ครับ ครับผม
บางบัวทอง
ครับ
ไทรน้อยแล้วก็มีก้อนใหญ่อยู่ก้อนหนึ่งที่กำลังมา
โซนสีเขียวไม่เท่าไหร่นะแต่โซนสีสีนี้อาจจะหนักหน่อย
ครับ สีแดงส้ม แต่ไอ้ลมไปไหนเนี่ยไอ้ก้อนนี้จะไปไหน
เคลื่อนตัวน้อยครับเคลื่อนตัวช้ามาก
อาจจะสลายไปเลยไหมเนี่ยก้อนเนี้ย
อาจจะสลายหรือจะหมดกำลังถ้ามาก็มาแนวนี้ครับ
อ๋อโหนี่ก็น่ากลัวนะ
นี่คือแนวแนวที่ฝนมา
แต่ว่ามันมันตอนนี้โดดดินแดงก็เริ่มซาอ่ะขยายหน่อยได้ไหม น้องขยายได้ไหมเนี่ย
อ่า
เดน่า
ต่อขยายสูง
โอเคตรงไหนของเราอยู่แถวไหนนี่
โอเคครับ อ่าหมายถึง
อันนี้ยานนาวาวัฒนา
วัฒนานี่ดินแดงครับ
ครับ โอ้ไม่เห็นอะต้องต้องต้องถอยออกไปอืม
อาเทวี zoom out zoom out หน่อยนึง
ซูมเอาหน่อย
ไม่ใช่ in ไม่ใช่ in zoom out เอาแบบเดิมแบบเดิม ร้อยวิ่ง เอาแบบเดิม
โอเค
โอเค
ครับ
เข้าอีกหน่อยพอแล้วครับพอแล้ว
อ่าโอเค
เนี่ยโซนเราโซนเราอยู่ดินแดงแถวนี้ห้วยขวางดินแดงวังทองหลางบางกะปิ
โอเค เมื่อกี้ก็เริ่มซาลงนิดนึงนะ
ครับผมสวนหลวงวัฒนา
แต่ว่าโอ้โหสะพานสูงหนักนะวันนี้
ครับโซนนี้จะหนัก พระโขนงบางนา คลองเตย
ครับ
ตอนนี้เริ่มมี
อ่ะเรามาดูปริมาณน้ำฝนกันนะพวกเรา
ปริมาณน้ำฝน
หนักนะโอ้โห
โดยรวมนะครับอัปเดตล่าสุดณเวลาตอนนี้นะครับ
ครับ
ที่
อ่านเลย
ที่คลองบึงใหญ่ช่วงวัดทองสำริดนะฮะ ร้อยสามสิบสามมิลตอนนี้นะครับ
ร้อยสามสิบสามมิลโอ้
ครับเขตสะพานสูงร้อยสามสิบสอง
ร้อยสามสิบสอง
เขตวังทองหลางร้อยสิบจุดห้านะครับเขตห้วยขวางร้อยเจ็ด
ร้อยเจ็ดน้ำห้วยขวางหนักเลยเนี่ย
หนักครับผม
ประชาสุขนี่เตรียม
ครับของแสนแสบบางชันนะมีนบุรีประมาณร้อยสี่นะครับร้อยสี่
ครับ
อ่าแสนแสบสามเสนแสนแสบอยู่แถวเราเนี่ยเก้าสิบหกมิลนะฮะและโดยทั่วไปก็
หก
ลดหลั่นกันลงไปนะฮะเก้าสิบมิล
ครับ แต่ถือว่าหนักนะเนี่ยผมไม่ตัวเลขผมไม่เห็น
ถือว่าหนักครับ ถือว่าหนัก
หนักมากเลยใช่ไหมเนี่ย
หนักมาก
ครับ
อ่าน่าจะเป็นครั้งที่สองของปีนี้
ของปีนี้ที่หนักนะ
ครับผม
ครั้งแรกที่หนักคือ
วันที่สิบเจ็ดเดือนพฤษภา
อ๋อสิบเจ็ดพฤษภา โอเคนะอันนี้หนักที่สุดของผมตั้งแต่ผมมาเป็นผู้ว่าเนี่ยเออ
ครับผม
ครับแล้วตรงไหนน้ำท่วมขังบ้าง
รายการน้ำท่วมขัง นี่ครับ
โอ้
อันนี้คือจากระบบตรวจวัดอัตโนมัติของเรานะฮะ
ครับ ประชาสุขสามสิบหกเซน
ประชาโศก
ที่เราไปดูนะ
อันนี้ล่าสุดครับล่าสุดอันนี้ข้อมูลจะอัปเดตตลอดเวลานะครับมันจะลด
ครับ ครับ พัฒนาการสามสิบเอ็ดเซน
พัฒนาการครับผม
นวมินทร์ยี่สิบเจ็ดเซน
นวมินทร์ ครับ
สาธุประดิษฐ์ยี่สิบห้าเซน
ครับผม
เซนหลุยสามยี่สิบห้าเซน
ครับ รามคำแหงซอยสามสุขุมวิทสามเก้า
รามคำแหงยี่สิบสองเซน สุขุมวิทสามสิบเก้าซอยพร้อมศรียี่สิบเซน
ครับ อันนี้พนักงานศรีนครินทร์
พัฒนาการ แยกศรีนครินทร์สิบเก้าเซนเฉลิมพระเกียรติรเก้า
ครับผม ครับผม
แยกศรีอุดมสิบแปดเซน
ครับ
โอหนักนะครับพวกเราสวนพลูสิบเจ็ด
ครับ อ่าก็ประมาณ
ประชาสงเคราะห์สิบเจ็ดตรงตลาดนะตลาดห้วยขวางลาดพร้าว
ครับ
สิบหก รัชดาสิบห้าถนนจันทร์สิบสี่เซน
ครับผม
สุรวงศ์สิบสอง ลาดทองสิบเอ็ด พระรามสี่สิบเอ็ด เพชรบุรีสิบเอ็ดเซนเมื่อกี้มาเพชรบุรีก็น้ำเจิ่งเลยครับ
โดยรวมแล้วประมาณฟุตบาทครับ
ครับก็จะเป็นห่วงแต่คนที่ยังกลับบ้านไม่ได้ เมื่อกี้เห็นคนติดอยู่ตรงป้ายรถเมล์เยอะเหมือนกัน คือรถเมล์ก็หยุดมั้งมาไม่ได้ คนก็รอไม่รู้จะไปต่อยังไงครับ
ครับ
ก็อันนี้ก็ต้องต้องเรียนว่าหนักจริงนะ แต่เดี๋ยวเจ้าที่คงเร่งระบายเต็มที่มั้ง
ครับผม
สภาพน้ำในคลองเป็นไง
สภาพน้ำในคลองดูดูจากลักษณะฝนแล้วน่าจะน่าจะเต็ม
เต็มใช่ไหมแต่น้ำทะเลหนุนไหมตรงนี้
เต็ม ไม่เหมือนครับอ่าไม่มีผลครับเพราะตะกี้เราปิด
อ๋อประตูปิดหมด
ไม่มีผลต่อเรา
และปั๊มดูดเต็มที่ไหมเนี่ย
ดูเต็มที่ครับ
สถานีสูบน้ำตรงไหนมีปัญหาไหมครับ
ไม่มีครับ
แน่ใจ
ไม่มีไฟดับ
ไม่มีไฟดับนะไม่มีลืมกุญแจ
ไม่มีครับ ไม่มีครับ
ทุกอย่างเต็มเต็มที่หมด
ครับเหลือฝนหนักอย่างเดียวครับตอนนี้เราเร่ง
ได้ครับ
สูบน้ำฝนอย่างเดียว
ก็ต้องอันนี้ก็หนักจริงนะพวกเราเอ๊ะเราไม่รู้ล่วงหน้าเหลือฝนเนี่ย
ครับ
มันมาแบบก่อตัวกระทันหันเลย
อ่า
ก็ตัวในพื้นที่ค่ะ
อะไรนะอ่ะพวกเราทักทายหน่อยครับ ก็โทรศัพท์กันรับกับมือระวิงเลยเนี่ยเออ
ครับผม เยอะเลยครับโทรศัพท์เยอะ
โทรศัพท์มาก็เต็มที่นะ ฝนตกในพื้นที่ไม่มีไม่เห็นล่วงหน้า
พื้นที่บางส่วนก่อตัวในพื้นที่แล้วก็ขยายตัวค่ะ
อ๋อครับ
วันนี้ตกหนักจริงๆวันนี้ตก
นี่รับสายกันใหญ่แต่ละคนนะ อ่ะได้ครับมีอะไรโทรเข้ามาแจ้งนะ เดี๋ยวทำเดี๋ยวผมน่าจะลงไปดู ที่ ประชาสุขหน่อย แล้วก็เดี๋ยวไปดูลาดพร้าวแต่ว่า มีรถให้ยืมไหมเนี่ย นวมินทร์ยี่สิบหกโคตรหนัก จริงฮะอันนี้หนักจริงนะครับก็เอาอันนี้แบบอืม อ่ะเดี๋ยวต้องลุยพวกเราก็คงไม่ต้องนอนวันนี้นะลุยกันหน่อย แล้วคลองลาดพร้าวเป็นไงอ่ะไหนดูคลองลาดพร้าวดิ
นี่ของราคายกขึ้นยกขึ้นมี curve เนี่ยเปิดครับเนี่ยปกติ
โอ้
แล้วช่วงฝนตกน้ำขึ้นทันที
น้ำคลองลาดพร้าวขึ้นหนักเลยฮะแต่เราก็ได้ลอกไประดับหนึ่งนะ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นจริงแล้วคลองลาดพร้าวก็เรามีการขุดลอกไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ก็หวังว่าจะจะระบายได้พอได้ระดับหนึ่งนะแต่ก็เห็นแล้วพอฝนตกปุ๊บทุ่มหนึ่งนะ
จะขึ้นเลยครับใช่ครับ
ทุ่มหนึ่งปุ๊บตัวนี้ทุ่มหนึ่ง
ครับ
น้ำคลองลาดพร้าวขึ้นเลย ขึ้นไปเยอะเลยจากเท่าไหร่จากกี่เซนนี่ เม็ดหนึ่ง ก็คือระดับศูนย์
ต่อชี้ตรงนี้เนี่ย
อ๋อที่ลบลบลบศูนย์จุดห้าเมตร
อันนี้ระดับ ครับ
ขึ้นไปที่
มาถึงนี่
บวก บวกศูนย์จุดสามเมตร ก็ขึ้นมาแปดสิบเซน
ครับ
มันเกินวิกฤตไหม มันมีระดับวิกฤตไหมเท่าไหร่
แล้วแต่พื้นที่ครับแล้วแต่ช่วงคลอง
เหรอ โอเคมีรถให้ยืมสักคันไหมเนี่ย เขามีไหมรถกระบะเรียกมาคันดิ วันนี้ผมมาแท็กซี่ไง
อ๋อ
วันนี้ไม่กล้าขับเองเพราะว่าไม่มีรถก็เลยมาแท็กซี่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวต้องหารถไปดู
ครับ
ไปดูนะฮะเขาบอกขยะเยอะ ใช่ไหมเมื่อกี้ประชาสุขบอกว่าขยะเข้ามาติด เครื่องดูดน้ำอืม
ตอนนี้หายแล้ว
มีข้อมูลอะไรบ้างวะนี่พวกเรา อะไรนะครับ สถานการณ์เป็นไงบ้าง
ท่านรองว่าที่ขยะติดอะค่ะแก้แก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ่ะ ขยะติดที่ไหนจ๊ะ
ที่ที่
ประชาสุข
ประชาสุขอะค่ะ
อ่าอ่า โอเค โอ้แต่ฝั่งตะวันออกก็เยอะนะเนี่ยอืม แล้วนะครับมาให้กำลังใจนะพวกเราเต็มที่ แต่ว่าวันนี้มันก็วิกฤตจริงๆอ่ะฝนตกหนักอืม ครับ แล้วพี่แต่งชุดอย่างนี้มาจากไหนเนี่ย
นะครับ
มาจากบ้านนะครับเนี่ยชุดนี้
มี
<laughs> ทำงานเข้าเวร
ชุดเปียกนี้
ชุดลุยน้ำ
ครับผม
อืมโอเคหล่อมาก
อาจารย์คะเดี๋ยวผอตุ้ยจะมารับ
ใครนะ
ท่านกรมประชาสุขผอตุ้ยผอ
พอ
แกอยู่ไหนเนี่ย
สุภมิตรอยู่
พอกอง
หรือหรือได้นั่งมอเตอร์ไซค์ไปไหม
ที่ อยู่ที่ประชาสุขอะค่ะ
อ๋ออยู่โอเค
เดี๋ยวเขาเขาจะมารับครับ
ท่านมารับ
เขามารับใช่ไหม
ท่านมารับอาจารย์ค่ะ
เขามารับครับ
โอเคครับ
อาจารย์รอที่นี่ครับครับ
ไป โอเคสู้ๆนะพวกเรา ก็ รับแจ้งเหตุแล้วก็ใจเย็นๆนะครับช่วยชี้แจงประชาชน แต่ความสำเร็จเราอยู่ที่น้ำลดเร็วแค่ไหน นะเพราะฝนตกเราควบคุมไม่ได้แต่การลดน้ำเนี่ยเราทำได้นั้นเราต้องเร่งให้น้ำระบายให้เร็วที่สุด
ครับ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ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 
ว่าไง
ท่านผอสุภมิตรบอกว่าเอากำลังเอารถออกมาแล้วค่ะ
เหรอโอเคมาได้ไหมรถ
มารับท่านนะคะ ได้ค่ะได้
ไม่ลำบากเขาใช่ไหม
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
โอเค ไม่ไม่หรือผมนั่งมอเตอร์ไซค์ไปก็ได้ไง
ได้ค่ะได้ค่ะเขาบอกว่ากำลังมาแล้วค่ะอาจารย์
เหรอ โอเคไป อ่ะพวกเราให้กำลังใจทุกคนนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไปลุยน้ำด้วยกันไหม ไม่เอาใช่ไหม
เดี๋ยวไม่มีคนรับอีก
อ๋อแล้วมีคนรับสายนะ สถานการณ์เป็นไงบ้างไหนดูที่ที่อันนี้ที่ไหน
ตอนนี้อันนี้เป็นฝนรวมครับผม
มันรวมโหยหนักเลยเนี่ยร้อยสามสิบ
ครับ
จริงๆแล้วถ้าหกสิบมิลก็ก็เหนื่อยนะ
ครับ
เก้าสิบขึ้น
และสีแดงๆนี่คืออะไรนี่
อ๋ออันนี้เป็น
นี่ตัวเรดาร์
แสดงทิศทางที่เรดาร์
ไอ้ก้อนนี้ก็ยังน่ากลัวอยู่นะเนี่ย
ครับ
มันมาอย่างนี้เหรอ
มัน
เอ่อ
มาช้าๆ
แทบแทบไม่มาส่วนใหญ่จะจะลงอ้อยครับส่วนใหญ่จะลงลักษณะนี้ครับ
แต่มันอ้อยอิงมากเลย
ครับทดสอบครับ
เออ อันนี้สีแดงๆนี่คืออะไร
อันนี้คือแสดงทิศทางของกลุ่มฝนที่อ่ามันเหมือนกับว่าถ้าสีแดงจะมีทิศมุ่งเข้าหาสถานีนะครับ
อ๋อ
ถ้า อ่าสีแดงออกครับสีเขียวมุ่งเข้า
ลูกค้าสถานี
ครับ เหมือนกับว่าลักษณะฝน มันซ้อนกันอยู่มัน แปรปรวนนะครับ
อ๋อแปรปรวนนะ
อ่า เนี่ยข้างล่างก็มีในในขณะที่ออกยังมีเข้ามา
อ๋อโอ้
สีเขียวคือเข้าทิศ
มันก็เลยชนกันอยู่
ครับผมก็เลย ลมไม่ไปไหน
เออแต่ก้อนนี้ก็เริ่มเบาหน่อยเหมือนกันแถวนี้ โอเค อ่ะ
หัวนี่ก็เต็ม
ก็ก็กำลังใจให้ประชาชนทุกคนนะครับที่ต้องสู้กับฝนนะ อันนี้ก็หนักจริงฮะก็ยอมรับนะว่าสถานการณ์มันฝนตกหนักจริงครับ ก็เดี๋ยวดู สำคัญให้ระบายเร็วที่สุดตรวจสอบไอ้ ไอ้เครื่องสูบน้ำทุกที่ นะครับมีปัญหาอะไรรีบนะ โอเคไปเขาจะถึงยัง
จะออกมาแล้วค่ะอาจารย์สักครู่ค่ะ
เอาแล้วนะ เดี๋ยวก็ต้องไปลาดพร้าวหกสี่ต่อ
ค่ะ
คือคือตรงนี้มันมีจุดที่ทั่วซ้ำซากอ่ะหอการค้าคือเราไปแถวนี้เพราะมันใกล้ศูนย์ คงมีคนอยากให้เราไปที่อื่นด้วยอ่ะแต่มันไกลไง ก็ขอดูตรงนี้ก่อนก็แล้วเดี๋ยวจะไปที่อื่นต่อถ้าเป็นไม่ได้นะครับ ก็ทุกที่นะครับพวกเรานะแถวเนี่ย ห้วยขวางบึงหนองเออบึงหนองบอนเป็นไงบ้างเนี่ย ไหนดูคลองลาดพร้าวอีกทีครับเป็นไง
ของลาดพร้าว
อ๋อโอ้โหนี่คลองอะไรเนี่ย
ของลาดพร้าวครับ
อ๋อทำไมมันขึ้นปี๊ดอ๋อเหมือนตอนทุ่มหนึ่ง
ตอนนี้คือตอนปกติครับ
นะ คลองลาดพร้าวนี่น้ำขึ้นมาประมาณแปดสิบเซนเลยนะ นะพอเสร็จเอ้ยเอาเอานั่นออกก่อนดีเนาะ อ่าเห็นไหมตอนปลายเห็นไหมพอทุ่มหนึ่งปุ๊บน้ำท่วมน้ำในคลองลาดพร้าวเพิ่มจากลบสี่สิบเซนเป็นบวก สามสิบเซน ก็ขึ้นมาเกือบแปดสิบเซนนะ ต้องรีบเร่งเดี๋ยวต้องแล้วอุโมงค์ทำงานไหมอ่ะไหนดูอุโมงค์พระโขนงนี่น้ำกี่เปอร์เซ็นต์ เครื่องอุโมงค์ใครดูอุโมงค์ได้ อุโมงค์มันดูละเอียดได้เลยนะเนี่ย อันนี้ผมก็รอรถก่อนนะก็นั่งดูอะไรไปเรื่อยก่อน คืออุโมงค์เนี่ยเขามีกราฟที่ละเอียด
อันนี้ร่มของอาจารย์
ร่มผมใช่ อ่านี่ อยู่ที่ดินแดงสองนะครับขยะลอยมาเต็มบ้านเลยนะ โอเคครับ เป็นหลุยก็ท่วมหนักนะ ตัววงลอยน้ำดีบางซื่อไหมหรือจะเอาดู แต่ผมว่าลาดพร้าวไปลงพระโขนงป่ะ
ค่ะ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 
อ่าใช่ครับ
มีไหมพระโขนง
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ อืม
แล้วอันนี้ตัวแดงล่างแดงขวานี่ หรือว่ามันเสียอยู่ เออเนี่ยคลิกได้ไหม โอ้แสดงแดงแสดงว่ามันทำงานเต็มที่เหรอ
อ่าเป็นอุโมงค์ที่ใช้งานอยู่ครับ
อ๋อนี่ครับอันนี้คืออุโมงค์ระบายน้ำพระโขนงนะ
เมื่อกี้เมื่อกี้เพิ่มเพิ่ม
มันดู flow rate ได้ไหมเนี่ย
เพิ่มกรุงไทยกรุงไทยเพิ่มเพิ่มเลน
อ่าดูได้เป็นระดับน้ำครับ
เออ
สูง แล้วก็ถนน ถนนสี่เลนสีจากสุขุมวิทเท่าไหร่คะ
เนี่ย คลองลาดพร้าวอันนี้คืออุโมงค์รับน้ำคลองลาดพร้าว
สิบห้า
ก็ลงอุโมงค์ที่ตรงปากกระแสนแสบใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็ดูดปรูดไปที่พระโขนงดูดออกไปน้ำเจ้าพระยา คืออยากรู้ว่าน้ำมันไปถึงไหมเนี่ย มันดูออกไหม
สองสุขุมวิท
อ๋อ
ศูนย์
อ๋อมันดูตัวเลขยากมันนะ
ครับ
ต้องไปหากราฟที่ดูง่ายหน่อยอย่างนี้ดูไม่ออก ปั๊มมันทำงานทุกตัวไหมเนี่ย
อ่าทำทุกตัวครับ
โอเคเดี๋ยวดูดูโฟลว์ไม่ได้ใช่ไหม
ค่ะ
โอเคไม่เป็นไรเนี่ย
ค่ะ ค่ะ สีแดงทำงานพี่อาร์ม สีแดงทำงานนะ
พวกเราก็เป็นกำลังใจนะครับเลิกบ้านก็ ถ้าไม่มีอะไรก็พักผ่อนอ่าอันนี้คือน้ำ อันนี้คืออุโมงค์นี่นะ
ครับ
ดูไปอุ
ดูดูยากนิดหนึ่ง
ดูยากไม่เป็นไรก็เออวันหลังมาหัดดู
ครับ
วันหลังไปหัดดูแล้วมาอธิบายให้ฟังหน่อย นะจะได้อธิบายง่ายๆโอเค อ่ะงั้นเดี๋ยวไป ไปก่อน นี่มันไม่ไปไหนนะฝนเนี่ยมันนิ่งเลยนะ ฮะ อ้อยอิงมาก
ดูตรงเคลื่อนไหวนะฮะปกติมันจะเคลื่อนไปทางใดทางหนึ่งแต่นี่มันเหมือนขยายตัว
อ๋อ
บริเวณรอบ
ครับอดทนนะครับพวกเราที่ยังไม่กลับบ้านก็ ค่อยๆหาทางกลับกันนะที่กลับบ้านแล้วก็อยู่ในพื้นที่ที่น้ำจะเข้าบ้านก็เตรียมป้องกัน ดูแล้วยังไม่หยุดนะผมว่าอีกสักชั่วโมงหนึ่งมั้งเนี่ยนะ ดูแล้วยังไม่หยุดนะฮะก็ หวังว่าทาง พุทธมณฑลจะไม่เข้ามาเติมนะก้อนบนซ้ายเนี่ยถ้าเข้ามาเติมก็จะเหนื่อยขึ้นนะครับ
ที่ฟังไม่รู้นะ หนูจบรายงานนี้ให้พี่พี่ต่อเอ้ยพี่
โอเค เอ๊ะอันนี้เราไม่เห็นล่วงหน้าใช่ไหมเนี่ยเพราะผมไม่รู้เรื่องอะไรก้อนเนี้ยมันเราตอนทุ่มหนึ่งก็ไม่รู้เรื่องหรืออยู่ดีมันโผล่ขึ้นมาเลยยังไง
มัน มันก่อตัวในพื้นที่เสร็จแล้วมันก็ขยายตัวขึ้นมาเรื่อย
อ๋อคือเป็นฝนที่ก่อตัวในพื้นที่
ๆใช่ครับ
ไม่ได้ออกมาจากข้างนอกนะอืม
ของผมก็ดูส่วนเรื่องระบายน้ำอย่างเดียวด้วยครับ ไม่ด่วนครับเดี๋ยวท่านก็ไปแล้วครับท่านก็กำลังเดินทางไปอยู่ข้างนอกครับเข้ามาเยี่ยมผมแล้วแล้วท่านก็ออกไปพื้นที่ครับ
มีอะไรอยากคุยผมเหรอ โอเคงั้นเดี๋ยวลงข้างล่างก่อน ลากบายบายทุกคนสู้ๆนะออกเวรกี่โมงเนี่ย
พรุ่งนี้ทำงานต่อค่ะ
ฮะ
ทำงานปกติต่อค่ะ
เอ้าทำไมอ่ะไม่หยุดเลยเหรอเนี่ย
ไม่ไม่ค่ะ
โอเคครับเอ้าสู้ๆนะทุกคนไปก่อนนะ โอเคครับ